ดีพี่น้อง บอกกันอยู่แล้วครับเขายันเดิม ขนมข้าปาก
โอ้เพิ่มพลังเพิ่มพลัง
เพิ่มพลังจกจกจก
คนละอัน
เอาอยู่หันสามอัน
เออพอดี
มา มาจกเอาปะ เพิ่มน้ำตาล เพิ่มน้ำตาลในเลือดคนละก้อน จักสิฮอดใส่ได้นี่
นั่งมาใกล้ๆคอยจังหน่อย
นี่
เดี๋ยว
นะ
ครับ
เพิ่มน้ำตาล ได้ล่ะมาแบบไฟประทัดเอา มาเพิ่มน้ำตาลมาเพิ่มน้ำตาล เอาเพิ่มน้ำตาลเนาะ ครับ เอากินเข้าไปคำหนึ่งก็ซื่นตัวละมันน้ำตาลในเลือด อ่อนตีเฮา เอาคนละก้อน
ขอบคุณ
คนละก้อนคนละก้อน ยกเอาคนละก้อนเลย พูดผู้เปิ้นให้ผู้ขี่รถเก๋งมาเบิ่ง
วันที่เราไปทริปได้ป่ะที่มันจะมีอีวันขี่เทอร์ติโก้เฮ้ยขี่
แซ่บหวานดีต่อซื่นพุ่นแล้ว
เงินน่ะ
มาแม่มาเอาแม่คนละก้อน
ไป ในทวิตเสือ
ได้ล่ะเดี๋ยวไผ
นี่นะ
มาแกะเอานี่นี่เพิ่นมัดอ้อมป้อมมานี่
สารมากูกู
ใส่ล่ะไปใส่เบิดล่ะ ฮะ เอาสันเอาทงนี่สันน่ะหาก้อนอยู่นี่จักคนนี่หกคน เอา เร็ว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 บดแล้วบดแล้ว เอาให้เวลา10 นาทีทำงานให้เสร็จ <laughs> บ่สั้น บ่สั้นแดดมา <laughs> ข้าผมไม่ตายใจ ตัวให้เวลา10 นาที
ต้องเดือนมีนาคมไว้
ก็สดก็ต่างได้ก็ดีแล้วบ่เด้อ
การกินบ่เคยเฮ็ดให้กูเลย
ที่จริงอยากให้ปอกแปกลงมาจากบาทอยู่ดิ แม่นวะ
เออ
หาที่
เออ
เจ้าสุดเจ้าสาง
อย่า เป็นของครึ่งหนึ่งที่เอาเร็วเร็วเร็วเห็นงาน10 นาทีแล้วเฮา บ่สั้นสิมาไหม
ระวังตีนเป็ด
<laughs> หาเขาลงละ
แม่พ่อ
หาเขาลง
แม่เมียไม่ได้กินข้าว
ลูกแม่เทือก มากินข้าวละตำบักทั่ว
แม่
มีแดดไหมล่ะ
ซื้ออยู่เซเว่นมื้อเช้านี่
ยัง ใจ
หมอน อ้อยเอาผมมาไว้ปก
หมอนเอ้ยหมอน
อย่าไปหลอก
ลงไปเอา น้ำเย็นอยู่หันเอานี่เขาไปเปิดประตูท่านไปใส่แทนลูก
พ่ออย่าหลอกพ่อหลอกมันคือพ่อใหญ่อาทิตย์พ่อใหญ่อาทิตย์หลอกคือก่อนหมอนเอ้ยหมอน
ยกอันนี้ไป แล้วไปเก็บเอาที่มันเย็นลงมาเอานี้เข้าไปแทน
พอคนที่กูจะ
เพชรไปโจ้เขาไหมลูก หลง เอากล้องเขาลงมา ไปโจกเขา
อย่างนี้ประเดี๋ยว
มีถอดสิ้นอยู่ในหันอยู่เด่น นี่กล้องเขานั่นดิ เออนั่นล่ะโจเธอจงไปโจกเขาทั้งคน
น้ำมันเย็นมีอยู่แค่สองขวดนี่
เออก็สองขวดแล้วเขาเข้าไปแทนมันก็เย็นพอดีแหละ
สามขวดเอาอยู่บ่
เอามาเมดนั่นล่ะ
วันที่17ต้องไปตะลอยไปคาเฟ่ คาเฟ่ละจ้าน้ำ
พยุดพยุด
อะไร
เฮ็ดหยังหนามันน่ะพ่อ หาแต่แนวเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังบัดเนี่ยเฮ็ดหยังบัดเนี่ยเอา แม่อีพ่อข่อย เอาหือ
มามามา
เจ้าสิลากไปจูดใส่
เดี๋ยวจะเฮ็ดให้ ติดตามไป ติดตามมา
มันเป็นตะลามบ่ล่ะอีพ่อข่อย หือ เขาว่าท่านเกี่ยวแล้วได้น่ะนะ หือ
แม่นอยากจุดแต่เว้นนี่เนาะ
ไม่เพื่อนก็คักตัวนี้เอา ลูกไส้ไงแม่ยี่นุ่ยเฮ็ดหยังมาเนี่ยเอา ไปแบ
ว่าแต่รถจอด
กเอาปืน
ไม่แล้วไปแล้วหมดเลยนะวิ่งกันหมดเลยนะทุ่งนาทั้งทุ่งเลยนะ
อย่าไปดังไกลหลาย คนกับไฟคือถือกันดีแต่
ข้าวเนี่ยยังไม่เกี่ยว
เข้าป่าเหนียวได้เกี่ยว ว่าจะไปดังกองไงหลายมือ แรงสิได้หยังฟิง อย่าว่าดังเดี๋ยวนี้เด้อ ดังไฟกีบักพริกพะนะ
แม่นจุดแต่เว้นเนาะ
ฮะ
มันหนาวเนี่ยพ่อหนาวเนี่ยพ่อเล่น
หาร้อยกระทง
แป๊บหนาว
หาร้อยกระทง
เนาะ
เพราะว่านัด กินแล้ว
เจ้าสิจุดอันนี้เถอะพ่อ ว่าจะจุดมือแรง
พอแล้วจูบแรงหนึ่งป่าเนาะ
เนี่ยอย่าว่ากีบอย่าว่ากีบบักพริกเด้อ
ที่หนึ่งปลาขี้บักพริกพร้อม เบิ่งไปเรื่อยรถเดี๋ยวนี้
เอาบ่ได้ว่าดิ นี่พี่น้องไฟสิกี้บักพริก ฟืนอีหลีสำเร็จนี่ ฟืนไม้แก่นหล่อนซะแหม เอาฮะลงบ่ต้องมาหลายดอกละบ่ต้องมาหลายเขากินคาบนี่คาบเดียว มันเลี้ยงจังว่าจุกไหม ไม่เงี้ยติ่งละพี่สนมากินข้าวด้วยกันไหม นี่ไหมเอายังไงตำบักถั่วนี่ไหม มา ขอบคุณลูกชายน้องต่อนะครับเอาน้ำมาฝาก
ทำไม
น้ำดื่มมาฝาก เอาพี่สนนั่งลง เจ้ากินรสที่เขานั่นน่ะ
นั่งไปหลาด
เอามันไม่เผ็ด
หาที่อยู่ไม่ได้เลย
หืม
หาที่ผูกเป
หุ่นในป่าปุ่น
เดินไม่ได้เดี๋ยวมันก็เดินไม่หมด
ในป่าเป็นไง
ถ้าพอเข้าเดิน ไอ้เหลือมันจะมางาบเลย
หืม มันก็กลัวคนคือกันนั่นแหละ หาเขาลงเลยพี่น้องครับกินเขาจักบาทหนึ่งสักก่อน
ครับ